ຂໍເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານັ້ນ ຈົ່ງໄດ້ພ້ອມກັນມາອະນຸໂມທະນາຮ່ວມບຸນນຳຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ທຸກຕົນທຸກອົງແດ່ກໍຂ້າເທີ້ນ. ສາທຸ.
ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้วครับ เพิ่งยังไม่ได้ปิดเครื่องเสียงนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานครับ ตั้งแต่เมื่อวาน
ໄຫວ້ພະກ່ອນ.
ตั้งแต่เมื่อวานก็ยังไม่ได้ มาเบิ่งกองบุญเสร็จแล้ว เพิ่นก็สิยกไปวัด.
โอ้ย ก็คนนี้ยังว่างอยู่
นี่เพิ่นก็สิยกไปวัดครับ
ก็เตียงนะ ตู้
มันก็เหลือทั้งพี้ เก็บตู้ลำโพงเสร็จแล้ว จบงานแล้ว ບ່າວບຸນເບິ່ງຂ້າງຫຼັງເດີ. ເຈົ້ານີ້ຢືນຢູ່ຂ້າງຫຼັງນີ້ ດຽວມັນຫຼອດໄຟມັນຊິໜີບກັນ. ໄປເບິ່ງຂ້າງໜ້າເດີ ໄປເບິ່ງຂ້າງໜ້າ ມັນຊິມີສາຍໄຟ ຊິຂ້ອງສາຍໄຟ. ຫຼອດໄຟເດີ. จบงานนะครับท่านผู้ชม ເອົາໄມ້ ໄມ້ຢູ່ຂ້າງເທິງ ວ່າໜ້າຂຶ້ນໄປເອົາ.
ເອົາ ຈົນລົດໄປໂນ່ນ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະ
ເອົານ້ຳກ້ອນໄປສົ່ງ.
ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຂາຍຂອງທີ່ງານບຸນແຈກເຂົ້ານະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່ານ້ຳກ້ອນກະບໍ່ເບິດ ກໍເລີຍວ່າຊິຂາຍອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຢູ່ກັນນອກເລີຍ ລະມີອີກ ອີເລັກເປົາ 5000 ແມ່ນເບິດໄປຈ້ະ ແມ່ນເລັກກໍ 10,000 ແລ້ວກໍຄັດອັນນະເຈຕອນຈາກກຳລັງ.
ອັນນີ້ເຮົາກໍໃສ່ເປົາໄປໃສ່ຕູ້.
ເອີ
ແມ່ນນະ.
ແລ້ວເອົາໄປ ເອົາໄປລົງຫ້ອງເລີຍຄັບ.
ໃສ່ທາງຫຼັງນີ້ກໍໄດ້ ຊິໃຫ້ແມ່ເຖົ້ານັ່ງຢູ່ໃສລະ? ແລ້ວຈະກັບໄປໃໝ່ເນາະ.
ຮະ ບໍ່ ກໍຊິໄປ.
ເຮົາຍັງຊິໄປຢູ່.
ກໍໄປພໍແລ້ວວ່າແມ່ເຖົ້າໄປກໍໄປ ບໍ່ໄດ້ເສຍເວລາເນາະ ແຕ່ເຮົານະໄປໃໝ່ແມ່ນບໍ່ລະ?
ຕອນແລງພຸ້ນແຫຼະໄປ.
ກໍນັ້ນລະ ອັນນີ້ໄປກັບແມ່ເຖົ້າກ່ອນ.
ກອກ ເປິງກອກ ເປິງກອກ ນັກເປິງມາຈະເປັນ
ບໍ່ໃສ່ຫຼັງ ເປີດທ້າຍນີ້.
ກໍນັ້ນແຫຼະ.
ເປີດທ້າຍ ເປີດທ້າຍ ເປີດແລ້ວ ເປີດແລ້ວ.
คือบ่ย้ายมาอีกบ่ได้บ่หมดแล้วบ่
แม่เฮาก็ไปทาขึ้นญี่ปุ่นเด้อ
บ่ไว้ได้บ่ไว้น้ำก้อนละลายได้
บ่ไปซอยยกตู้ลงก่อน
แพ้ดอก อ่ะพี่น้อง
ไปยกตู้ลง
อ่ะพี่น้องตอนนี้กะ
แต่ว่าเกือบแตกขอยุดเลย
คนเครื่องเสียงมาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยนะพี่น้องหลังจากจบงานไปที่เรียบร้อยแล้ว สบายดีสวัสดีจ้าสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวต้อมสาวจ่อยพี่น้อง
สวัสดีครับมื้อนี้เฮามี ครูคือมีครูเขยใหม่เนาะเป็นไผนี่บ่ท่านบอกดอก เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
เซอร์ไพรส์
จะให้เบิ่งสิมีเซอร์ไพรส์แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะเอาน้ำแข็งไปส่งเพิ่น เอาน้ำแข็งไปส่งเพิ่น
บ่แม่นน้ำแข็งละลายทั่วรถเก๋งแล้วตอนนี้อัดประตูเอาประตูก่อนลูกสิออกนะฮะ
อ๋อแม่บ่บ่เหรอ
เออกันนั่นเด้ลูกค่อยสิออก
โอ้อยู่ในอันนั้นเด้ โอ้ต้องไปนั่งพุ่นแล้วอยู่ในกอดน้ำแข็ง
ปะเบิ่งพี่น้องน้ำแข็งเอิดเบิดฮะ
ไอ้ก็ปวดซะอันตัวนึง
เอ๋อเอาบ่นูดอกเบะเออสมะ
เจ๊เลย
เจเออตึงก็
นั่งพักเอา อยู่เฮียนเด้อจีเด้อ อยู่เฮียนเด้อ
เบสิทนเบิดน่ะ
นั่งเอา นั่งพับเอาเลยนี่
ฮอดรถไทยแหละ
นี่นั่งพับเอาเลยเออนั่งเอาเลย
นี่
เย็นด่างนี่กับสร้างมัน นี่นี่ ยก
ดูอะไรปวดช่วยกี่ละ
ขี่เด้เบิดแล้วดอก เออ
ได้แล้ว
นี่ได้อยู่ ไปพี่น้องตอนนี้เราก็เอาน้ำก่อนไส้หรือว่าน้ำแข็งไส้พี่น้องน้ำแข็งไปให้บ่าวเก้า
นั่งทำไมนะ เบิ่งน้ำแข็งนี่
น้ำแข็งเต็ม เป็นจังได
เต็ม สมัยใช่เหรอนะ
อาเซวบืน
ผมซื้อกินเย็นนะโบเนาะ
เย็นเย็นสบาย น้ำแข็งเนี่ยพี่น้องหลังจากที่ไปขายอยู่งานบุญแจกข้าว หนึ่งในนั้นสาวจอยก็เอาแบบ เอาหลายพี่น้องเอ้ย
มันให้เอาขา
คิดว่าจังซี่เนาะเออว่าเราทำอิฐกับเพิ่นก็ว่าเออเอาทางน้อยหรือทางใหญ่ว่าซั่น
โอ้ก็เช็คเอา
นึกว่าจะมาขายสงกรานต์บ่
เออ ลืมคันหนึ่งว่า หนึ่งเนาะงานน้อยๆพี่น้องแล้วก็มีแต่ชาวบ้านแล้วก็ซองแล้วก็เป็น
ได้ค่ะ
อากาศหนาวแน่
งานใหญ่ที่มดเคยน้ำแข็งหันน่ะงานใหญ่
เออเว้าอีก
โอ้คันว่าสงกรานต์หมดอยู่
เออมด
โอ้สงกรานต์สิคันได้สำนันเอาแล้วแลกเงิน10 ล้านนี่บ่10ก็5นี่ได้อยู่
ป้าเฮ็ดเป็นรถทัน
อ๋อ
ต่อคิวเลย พี่น้องมีแต่รถใหญ่ รถคนมีอย่างน้อนี่บ่แม่นเกลือบ่หรือว่า น่าจะเป็นถ่านหินแหละนี่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่เกลือเนาะ
เกลือเกลือ
เกลืออยู่ใต้
เกลือไปละไอ้เกลือไปจีน
ยัง
โอ้เปียกหมดเลยบอก
ใจจะมา
มาออกเดินทางก่อนพี่น้อง รถหลายแฮง
รถกายทางสีนี้
ตอนนี้เราก็จะมาส่งบาโบกับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่น ไปเอาไปส่งกองบุญแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ไปนำรถอีแต๊กก็เลยมาติดรถบ่าวต้อมแล้วก็มากับไอ้ต้อม
ต้องอยู่วัด
อยู่อีหยังก็อยู่ห้องเย็น <laughs> เย็นแฮงพี่น้องตอนนี้เย็นน้ำก่อน หรือว่าน้ำแข็งใส นี่วัดนี่แหละ
หยอกเลยนี่
เว้เลยวะ
อ่ะ
อันนี้เราก็จะขึ้นวัดก่อน เป็นครั้งที่สองของสาวจอยที่ได้ ขึ้นวัดนี่นะพี่น้อง แต่ว่าบ้านต้อมนี่นับบ่ถ้วน
แต่ยังงงพิธีอยู่ลาวกับพิธีอยู่ไทยมันแตกต่างกันเนาะในการเฮ็ด
ก็กลับไปกลับมา เป็นวัดป่าพี่น้องเพิ่น
ใช้หรอกอง
จะขอเพิ่นเลยนะ
ใช้หรอรถอยู่ไหน
บ่แม่นเขาบ่ได้เอาอยู่นี่หว่ะ
เอาอยู่นี่เหรอวะอันเนี้ย อันเดียวรถจักร
เอาถ้ารถจักรก็จริงอยู่แต่โต๊ะคนน่ะอยู่ไส
จ้า
ไม่ไปแล้ว
อันเดียวคอมันเลยกองบนมัน
อะไรกูจะ
เออแล้วเดี๋ยวมูดไป
นี่ก็ได้ละแม่นนะพี่น้อง
ยังได้แต่รถอะไรอยู่ไสนะ
อ่ะพี่น้อง
นั่นดิ
ดอยเต็กอยู่พุ่นอยู่เทิงพุ่น
เออเด็กอ่ะโอ้อ่ะ
พูดถึงไง
นั่นแหละดึงออก
เอาสุภาพตัวเบอร์จากนั้น
เยอะอะไรเยอะใช่คิว
เจอ
บอกได้น้ำรุดนะน้ำรุดน่ะเห็นบ่น่ะ
อ่ะพี่น้องก็จะเป็นบรรยากาศอยู่วัด
เสียบให้นะ เสียบ
แขกมาแล้วได้เพิ่นรักเอาเพิ่นให้ลงทุนได้ผอย
คุณบ่
เออทางเวนะกอกพุ่นไหน
พุ่นเลยเบโคมัน
พี่น้องตอนนี้เด็กสาวจอยกับอาต้อมก็กำลังหาทางลง
โอ้ยเด้โอ้ลงหมองปีปราสาท
นั่นแหละ
ลงหมองปราสาททางเขาเฮียน
นี่ทางเวบ้านนะกอก
เออแต่กับแปลเราเฮ็ดทางดูพี่ทางปราสาท
ทางเข้าบ้านได้เคยนี่
บ่แม่นนี่อ๋อปราสาทอยู่ฝั่งนี้เออบ่เป็นหยังเนาะ
นี่เด้ลงนี่
ว่าเจ้า ลงได้ไหม
ได้เหมือนกัน
น้องทางลง บ้านแบบเก้า บ้านที่สอง บ้านเพิ่นอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นมีใส่เนนใส่นิ่งใส่เนนเพิ่น อยู่ลาว ທົ່ງນາເນາະ ເປັນທົ່ງນາ ຄືຊິນ້ຳຖ້ວມຢູ່ແຖວນີ້.
ຖ້ວມແຕ່ດອກ ພຽງແອວນີ້ແຫຼະ ຍາມນ້ຳ.
ທາງເຂົ້າບ້ານເພິ່ນພີ່ນ້ອງ.
ຮູດໝົດ ຮູດໝົດ.
ເອົາໄວ້ໃສເນາະ ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນບໍ່ທາງກ່ອນ. ມາ ລູກ
ໂອ້ຍ ກໍມຶງຢືນ
ເຊັງໄວ້ ເຊັງ.
ມັນກໍພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ເປັນແຕ່ຢາກໄຫ້ຢາກຫົວເດ້ ຄັນໄຫ້ກໍບໍ່ມີນ້ຳຕາ. <laughs> ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ນີ້ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງມາຮອດເຮືອນບ່າວກ້າວແລ້ວ. ຢາກຫົວ ເບິ່ງລາຍຕິດ ເພື່ອຈອດຢູ່ຕາມທາງ.
ເຮັດແນວໃດບາດນີ້?
ຢູ່ໃສນັ້ນ? ຈາກທີ່ມາສົ່ງນ້ຳກ້ອນໃຫ້ບ່າວກ້າວນະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍອອກເດີນທາງກັບ ຫຼືວ່າໄປຕະຫຼາດນະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນວ່າຊິຊື້ຫຍັງເກາະ?
ຕຸກກະຕາ.
ຕຸກກະຕາ.
ຕຸກກະຕາເປັນຫຍັງຕຸກກະຕາ?
ຕຸກກະຕານີ້ຈະຊື້ໄປຫຍັງເກາະ?
ເຍົາໝາ.
ອໍ ເພິ່ນຊິເຮັດພິທີ ຫຼືວ່າເອີ້ນງ່າຍໆກໍຄືວ່າເຍົາພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຊື່ອວ່າເຈັບໄຂ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າແບບເຮົາເຈັບເຮົາໄຂ້ແລ້ວກໍໄປເປົ່າໝໍເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບໄປເບິ່ງໝໍໄປເບິ່ງອີ່ຫຍັງນະ ເພິ່ນວ່າເປັນຍ້ອນນັ້ນຍ້ອນນີ້ ກໍເລີຍວ່າໝໍເພິ່ນກໍຈະແນະນຳວ່າໃຫ້ ນັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍວ່າຊິເຮັດຕາມໝໍເພິ່ນບອກກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມາ ຕອນນີ້ເຮົາມາເບິ່ງກັນວ່າໃນໄລຍະການເດີນທາງຂອງເຮົາໄປຕະຫຼາດນີ້ກະຫ່າງຈາກບ້ານນາກອກກໍບໍ່ໄກນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງຂຶ້ນກະບ້ານນາກອກໃນ. ບໍ່ມີ ແຕ່ສູງແຮງເນາະ. ຢາກທີ່ເຢັນ. ແມ່ນ ເຂົ້າຕະຫຼາດນີ້ລະ ຖະໜົນຫົນທາງ. ໂອ້ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວຕະຫຼາດ. ນີ້ເຮົາກໍແວ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແວ່ຕະຫຼາດ.
ກະບໍ່ຫ່າງໄກປານໃດ ປະມານ 2 ກິໂລພີ່ນ້ອງ ມາແຕ່ບ້ານນາກອກ ແຕ່ສວຍໆຈັ່ງຊີ້ກະງຽບແລ້ວລະ ບໍ່ມີຄົນປານໃດ. ຈອດຕັ້ງນານເລີຍ. ນີ້ແຫຼະເຈ້ ນີ້ ນີ້ ແມ່ນລະບໍ່? ອ່ະ ນ້ອງ ຈອດ ກະດູກກອ ໂອ້ ມາຮອດຕະຫຼາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມີຕິຕະຫຼາດ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານຫວຽດພີ່ນ້ອງ ສາວຈອຍກໍມາຮອດຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍເຂົ້າຮ້ານຫວຽດ ເພື່ອຊິມາຫາຕຸກກະຕາ ຫຼືວ່າ ບໍ່ມີ
ລະຈັງຄະເລະແນ່ນມັນກັນແນ່.
ຕຸກກະຕາ
ມີບໍ່? ຕຸກກະຕາ
ມີ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຫາກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ຫາຕຸກກະຕາ ຫຼືວ່າຊິເປັນໜ້າຕາແບບໃດ ສາວຈອຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເທື່ອ. ສະຫຼຸບແລ້ວຄືບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ແບບໃດເດເຈົ້າມາເບິ່ງນະ. ເອົ້າ ເໝືອນນັ່ງຫັ້ນນະ ຫຸ່ນຍົນນີ້ນະ. ແລ້ວກອງລອງເຫຼືອກອງຊູເປີແມນຕົວນັ້ນນະ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຍັງຫາຢູ່ ນີ້ມັນນຳນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາເສື້ອລິນກໍໄດ້ນະ ເສື້ອລິນນີ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້ໄດ້ເມື່ອງອຍລິນນີ້.
ບໍ່ນະ ແບບມີຜົມນະ ຢູ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ ຊະໄນແຫຼະ.
ຜູ້ຊາຍ.
ໃຊ່ລະ ໃນແຫຼະ.
ນີ້
ເທົ່າໃດນີ້ເຄີຍ ເອົາ ຈະເຄີຍ <laughs> ເທົ່າໃດນະ?
ກັນນີ້ໄໝທາງແອວ.
Này này này, siêu nhân này mải ngang. Siêu nhân đi xây tháng ở đây đấy. Xây tháng làมันดัง
เจ้าทานกับบืน มีอันเดียวนี่บ่
เออยังอันเดียวเลยนี่
ยังอันเดียว
อันเดียวเอาแล้วเขาผู้ชายมันไม่มี กล่องนึงนั่นอีกนั่น
ใช้ทางเหลือละ 50,000
อ๋อก็ลดเนี่ยดูเจ้ากะ
เออใช้ทางแล้วลูก45ก็ได้เขาขายอย่างนี้45มันใช้ทางให้เติมให้ก็ได้
40เนาะ
บ่ใช้ทางแล้ว40ก็ได้
กระเทมมันเลยก็บ่ได้อะทาน
เขาขาย45มันนี่ที่นี่ก็ว่าเราเอา45ใช้ทางให้
เพราะว่าแพง
ใช้ทางเลย45,000นะแล้วมันใช้ทางที่ก็ใช้ทางละ50,000
ได้แล้วพี่น้อง
มันกระดังอะไรนะ
นาง
ใช้ทางมันดังเลย
กันแล้วแต่ไม่แล้วเจ้าละ5,000ใช่ไหม
เออแล้วเอา
45แล้ววะ
45ใช้ทางให้
เออเออเออ
50 40
45
เออ ลูกไข่แล้วที่ใช้ทางให้เจ้า อืม เอาฮะ
เกลือไหมยัง
ฮะ
เกลือไหมไปยัง
เออ
แต่เทโวนะเขาไปเก็บตุ๊กตาไหนตุ๊กตาเลิก
พี่น้องแล้วแล้วซื้อแล้วพี่น้อง โอเคแล้ว เออต้องไปบีสเกลนอวะ น้อยเดียวนึงในหมกแตงเนาะ
เทียนนะ
ตอนนี้เราสาวจอยก็เลาะซื้อ แตงเนาะพี่น้องซื้อแตงเพื่อจะเอาไปปลูกสัตว์ มีบ่เนาะหมดแล้วเห็นบ่ หมดอีหลีอีหลอ ถ้าอีกตู หมดอีหลีอีหลอ เออ ตัวได้ทางหลังนี่ ทางหลัง
ข้างหลังเนาะตัวใน250
ทางหลังไหมยางหลัง
250
เท่าใดล่ะ
225ข้างหน้า25
เช่าทราบเนาะ
เออขาย3 เขาเปลี่ยน50เลยทีนี้ ขายเปียงมาไหนกำไรจะก็ขายแต่น้อย พอเจ็ดเนาะ
แม่นบ่
27
อ่ะ
เติมน้ำมัน
พี่น้อง ตอนนี้ก็คือมาเบิ่งราคาน้ำมันมื้อนี้สิเป็นจั่งใด เอามาเติมน้ำมัน รอลุ้นกัน
เอาเท่าไหร่
สอง
200,000 200,000 แม่น
สบายครับ
สบาย ไปเฮ็ดเบรกแล้ว